โคตร
มันมันจะไม่ทันไง โกดังมันจะไม่ทันแล้วไงประเด็น เฮ้ย ปืน
There's a shield here. Level one.
เจอจูปิเตอร์บอกด้วยนะฮะ ห้ามลืมบอก
Reloading. Firing will commence shortly.
อ๋อคือเพื่อนเราไม่พูดเราก็เลยไม่พูดกับเพื่อนว่างั้นใช่ปะ
There's a vertical cooldown device here.
เพื่อนพูด
Level three.
เดี๋ยวรอสักพักก่อน ต้องรอให้เขาใจเย็น เบอร์สองให้พูด
มีดีเลย์ด้วย เอาหัวร้อนด้วยเหรอ
ใช่ใช่
เขาเป็นผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
เขาไม่หัวร้อนหรอก เบอร์สองเป็นผู้ชายเก่งมาก
ก็ดูแคนเขาดิดูขับเขาดิ เก่งได้ไงฮัลโหล
ยิงยิงยี่สิบสองตัว
ใช่เหรอ
วันนี้ เออสุดจัดอะ
เอองั้นผมก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว อ้าวชิบหายตายแล้ว
Reloading!
ล้มล้มมีคนล้ม
ใครทำหน้าที่หมอไปช่วยเขาดิเออ
Rocky is getting attacked! Enemy squad down.
เข้าข้างกำแพงครับเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบ
Rescue support has arrived. Made it on.
มันมันมันชุบไปขยบไปได้อยู่
There's a shield here!
ใช่ครับ ใช่
Level three.
เอ้ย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 ขอโทษ
เอา
Fire! Reloading! I'm coming! Time to fly! <laughs>
ตามไปย้ำสิครับ
I'm hit! Dang it! Enemy killed!
Yes. Reloading.
ตามไปย้ำดิครับ
I'm down. Help me.
ย้ำดิครับย้ำดิ
Target hit!
Enemy kill.
เอาแล้วแล้วมีคนมีจูปิเตอร์ด้วยฮะแป๊บนึง อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
Dreams will never be shattered.
Reloading! I'm coming!
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันนั่งอยู่
I'm hit!
ข้ามมันเพื่อน
Triple kill.
Aww. There's a one X scope here. Level two.
Oh my, I revived! Need to record this now.
อะไรวะเนี่ยตายได้ไงวะโอ้
คนเราต้องมีพลาด
โอ้โห
Survival bonus.
โอ้โหของหายหมดเลยโอ้
Reloading. Patience, child.
เอา airdrop ไปครับ ของปลอบใจ
ไม่สนใจอยู่แล้วเพื่อน หายก็คือหาย เราตายเพราะเราพลาดเองครับ
Quadra kill.
น่าจะลง
ปกติครับ
Reloading.
โกดังบนโกดัง
Direct hit.
I'm under attack. Reloading as fast as I can.
Enemy squad down.
อืม มานั่งเก็บของเนียนๆเลยทราบ
แล้วเจอจูปิเตอร์แล้วไง
Reloading. Mm, speedy.
เออ แล้วแล้วแล้วเจอแล้วไงปืนคู่บุญไง
Reloading.
มาดิ เฮ้ย
ถ้าถ้าไม่ใช้จูปิเตอร์นี่ยิงคุณไม่โดนนะ
ก็ได้อยู่ฮะนิดหน่อย
อืมโอเค
There's a magazine here. Level two.
หลอกถามหรืออะไรเนี่ย
นะ
เฮ้ยมีปืนอะไรมันก็ต้องยิงโดนเพื่อนแต่แต่จูปิเตอร์มันเปอร์เซ็นต์เยอะที่สุดไง
เออ
หลอกถามนี่หว่าหลอกไก่โห
เนี่ยผมว่าปืนนี่แรงสุดเชื่อผมปะ
อะไรอ่ะ
ลองฟังเสียง
อะไรวะน่ะ
เกตลิงอ่ะคุณคุณรู้จักก็
อ๋อที่เก็บจาก airdrop นะ อ๋อเนี่ยเหรอ
โอ้สุดๆอ่ะรถคันนี้
เอาเลยเพื่อนตามสบาย
แต่ยิงไม่เคยโดนเลยนะไม่รู้เป็นอะไร
ได้ถ้าไม่เผาขนเหมือนไฟอ่ะ ตอนนี้เพื่อนทิ้งแล้ว
Supply ship en route.
แล้วพุ่งไปนู่นไงแล้วพุ่งไปนู่นไงแล้วแล้วยังไงต่อไงแล้วไปเซเว่นไหมฮะ หยอกครับ แล้ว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 ก็ถึงเซเว่นไง
เฮ้ยเขาไปกันเร็วจัง
เรามัวแต่ไปเก็ตลิงอยู่อ่ะ
Start delivering airdrops.
เฮ้ยผมเจอรถคู่ใจแล้ว
Airdrop delivered.
ใจโลเป็นไรครับช่วงนี้
เฮ้ยมีคนขับรถมาเหรอ
รู้สึก ใช่ใช่ข้างผมเลย โหตีคู่มาเลยเท่
ตีคู่มาเลยเหรอ
ครับ
จอด
ผ่ามันกับฆ่ามัน
Got him.
Direct hit! Reloading!
How does getting hit feel? Reloading.
Hi.
โอ้ยแล้วมันแล้วมันดาวครับแล้วมันดาวแล้วมันตายฮะแล้วมันตาย
Patience, child.
ตายไปแล้วฮะ แล้วมีอีกตัวหนึ่งเกือบตายฮะโอ้
Here, children. <laughs> The hunt begins.
เออนั่นน่ะเกือบตายเกือบตาย
เคยเห็นคนหิวไหมครับ
Time to fly!
อุ้ยเกือบตายอีกแล้วครับ
Reloading! I'm coming!
Firing will commence shortly.
Survival bonus.
Ha ha! I never miss.
Respawners disabled.
Enemy killed.
แล้วเหม็นไงแล้วเหม็นไงทิ้งบุหรี่ไม่ลงไงเหม็นไง เพื่อ เหม็นไง ไหม้ตรงไหนวะเนี่ย ไหม้กางเกงกูวะ วิ เบื่อเหม็น
I sense danger.
เฮ้ยมี มีมีมีคนเปิดอ่ะ
Supply ship en route.
เอาเอา
เห็นอะไรอ่ะอ๋อ อยู่บนดาดฟ้ามั้ง ขึ้นยังไงวะ ขึ้นยังไงวะ
Start delivering airdrop.
เฮ้ยขึ้นไม่ได้เพื่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตายจะตายยิงหน่อยนัดเดียว
Airdrop delivered. Eight.
There's a vertical cooldown.
Direct hit! Reloading! I'm coming!
Dominating.
เลสโซนเกมนี้แม่งอย่าง ปั่นเลยสัตว์
I sense. Hey guys, come over here!
ลงหัวกูทั้งนั้น
Reaper has been killed.
อืม แล้วมาทำลายรถมอสแต่หนอเอ้ย
ว่าเราจะสู้เขาไม่ได้ป่ะเราไปเล่นในวง
The hunt begins.
มุมเขาดีกว่าป่ะ
Open fire. Reloading.
ผมว่าเข้า
โอ้ยข้างบนจะน็อกดาดฟ้าจะน็อกอ่ะ
Another one, but reloading.
Unstoppable.
I'm coming!
Reloading. Don't blink.
Eight. Survival bonus.
โอ้ผมทรมานว่ะเฮียผมเข้าวงก่อนนะเพื่อนนะไม่ไหวว่ะโดนวงแล้วมันร้อนเดี๋ยวไปดักมันหน้าวงเอาอ่ะว่ามันมาหน้าผมแน่เลยเออเบอร์เบอร์สี่อ่ะใช่ใช่รอเลยรอเลยเพื่อนรอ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 เลย
Supply ship en route.
ยังไงมาแล้ว
Three enemy squads remaining.
ตาย ใช่มันเหรอวะ
Start delivering airdrops.
มีแม็กฟ้าด้วยนะ ใช่มันนะเปล่า
Airdrop delivered.
I sense danger.
ยิงจากทางไหนอ่ะ
เป็นไร
ข้างหน้าข้างหน้า
Hey guys, come over here! Ha ha! I never miss.
Two enemy squads remaining. Killing machine.
Lightning speed reload coming up!
There's a magazine here.
The magazine and on my way.
Level three.
โอ้รถมันแรงจริงๆคันนี้
ไปจองตึกสูงเลยปะ
Survival bonus.
วงน่าจะบีบไปตรงผมแล้วล่ะ
Direct hit! Reloading! I'm coming! Surprise! Supplies from the air! Hey, go- let's move here.
เกมไหนเจอคูณคูณแปดมันก็เจอคูณแปดนะเกมไหนไม่เจอเลยก็ไม่เจอเลย
ครับ ความซวยเพื่อนเรา <coughs> ต้องเหยียบไปหา ต้องเล่นในทุกสโคปถ้าไม่หาเจอจังเลย
Supply ship en route.
กระโดดมาหน้าไปหน้าเพื่อน
Time to fly!
ให้ผมมีมุมยิงหน่อยนะเพื่อน
Start delivering airdrop.
Open fire!
Reloading.
I'm hit! Reloading!
หายแล้ว
Airdrop delivered.
A warrior doesn't abandon his squad.
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
I owe you one!
Uh, the hunt begins.
Direct hit!
One enemy squad remaining.
ว่าแล้ววงมาวงมา ตอนแรกผมจะไม่ลงมา
There's a muzzle here. Level three. Oh, I'm hit.
อุ้ย นั่น
Ah, I'm down.
นั่น
Oh my say who said I lost? I refuse to admit this.
นั่น ตายฟรีเลย
โอ้ขอโทษนะ
เล่นเล่นไปเพื่อน
I'm down! Someone save! Dang, this is one tough delivery!